พอกฎหมายมันปลดล็อกปุ๊บเนี่ยมันปลดล็อกทุกอย่างนะครับว่าไอ้เกมเนี้ยทุกคนเนี่ยมันอยากลงมาเล่น win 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 ทั้ง สาม ฝ่ายเลยครับมันจะมีสภาพคล่องเนี่ยมหาศาลมากที่คนคริปโตเนี่ย enjoy ได้ประโยชน์เต็มๆ คือต้องบอกก่อนนะถ้าเท้าความนะครับจริงๆตัวของ stablecoin เนี่ยมันเป็นธุรกิจเสือนอนกินนะครับที่ใครๆเขาก็อยากมาทำธุรกิจนี้นะครับคือช่วงก่อนหน้ามันจะมีแค่ Circle กับ Tether ใช่ไหมครับ ยู เอส ดี ซี ยู เอส ดี ที ที่ถ้าเราไปดูกำไรของเขาเนี่ยครับมหาศาลยิ่งมีคนมาผลิต stablecoin ผ่านเขาเยอะมากเท่าไหร่เนี่ยเขาก็สามารถกินตรงนี้ไอ้ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์บนเงินก้อนใหญ่มากขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นคือทุกคนอยากมาทำมากแต่มันติดตรงที่ช่วงก่อนหน้าเนี่ยกฎหมายมันไม่เคลียร์มันเทาๆนะครับแต่พอกฎหมายมันปลดล็อกปุ๊บเนี่ยว่าให้ธนาคารและ non-bank ที่มี license สามารถทำได้เนี่ยมันปลดล็อกทุกอย่างนะครับว่าไอ้เกมเนี้ยทุกคนเนี่ยมันอยากลงมาเล่นนะครับคือมันเป็นเกมที่ win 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 ทั้ง สาม ฝ่ายเลยครับคือถ้าเรามาไล่ดูนะครับ stablecoin เนี่ยที่เขาออกมาเนี่ยกฎของเขาเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องถือดอลลาร์แต่ถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐได้ด้วยนะหมายความว่ามันจะเป็นแหล่งระดมทุนชั้นดีให้กับรัฐบาลหนึ่งนะรัฐบาลเนี่ย win และสองเอกชนนะครับทุกคนอยากทำอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอกชนเนี่ยมันจะมีตลาดใหม่นะที่ตอนนี้มันยังเป็น blue ocean คู่แข่งมันยังไม่ได้มีเยอะกับสามเนี่ยจริงๆรายย่อยอย่างพวกเราเนี่ยครับก็จะได้ประโยชน์จากสภาพคล่องที่มันทะลักเข้ามานะครับคือมันจะยิ่งกว่าตอน Fed คิว อี มันจะมีสภาพคล่องเนี่ยมหาศาลมากที่คนคริปโตเนี่ย enjoy ได้ประโยชน์เต็มๆ